ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเทคนิคการทำ effect ภาพที่เรียกว่า split color นะครับ หรือว่าผมขอเรียกอีกอย่างว่าเป็นการ ซ้อน channel สีของภาพนะครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเหมือนภาพกลางที่ผมโชว์อยู่ตอนนี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับผมจะแนะนำ effect อีกตัวหนึ่งที่เอามาใช้ร่วมกันได้นะครับ ก็คือ effect การทำภาพที่เรียกว่า glitch นะครับ หรือว่าผมจะขอเรียกว่าเป็นการทำภาพเหลื่อมแล้วกันนะครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเหมือนภาพสุดท้ายที่ผมโชว์อยู่ตอนนี้นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันครับ เริ่มต้นนะครับ จะให้เราเปิดภาพที่เราจะทำขึ้นมาในโปรแกรม Photoshop เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราแปลงรูปนี้ให้เป็นขาวดำก่อน โดยผมจะแนะนำไว้ สอง วิธีนะครับ วิธีแรกให้เราเลือกไปที่ Image ครับ แล้วก็เลือก Adjustment แล้วก็เลือก Black and White หรือว่าจะกดปุ่ม Alternate Shift Control B ก็ได้นะครับ อันนี้เราก็จะสามารถปรับแต่งภาพขาวดำโดยเลือกจาก Channel ของสีได้ ซึ่งวิธีนี้ก็จะค่อนข้างละเอียด ถ้าใครมีพื้นฐานเกี่ยวกับ Channel ของสีอย่างเงี้ย ก็สามารถใช้คำสั่งตัวนี้ปรับแต่งได้ ซึ่งผมขออนุญาตไม่ลงรายละเอียด เนื่องจากรูปแต่ละรูปเนี่ยมันมี Channel ของสีที่ต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองใช้ดูนะครับ อีกวิธีหนึ่งที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็คือให้เราเลือกไปที่ Image ครับ แล้วก็เลือก Adjustment แล้วก็เลือก Desaturate หรือว่าจะกดปุ่ม Shift Ctrl U ก็ได้นะครับ โปรแกรมก็จะปรับเป็นสีขาวดำให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ให้เลือก Image อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็เลือก Auto Tone หรือว่าจะกดปุ่ม Shift Ctrl L ก็ได้ นะครับ โปรแกรมก็จะดึงค่าสีที่กลางๆมาให้เนาะ ก็จะได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรา Copy Layer ขึ้นมาอีกหนึ่ง Layer ครับ โดยการกดปุ่ม Ctrl J หลังจากนั้นก็ให้เราแปลง Layer ที่เรา Copy ขึ้นมานะครับ ให้เป็น Smart Object ก่อนนะครับ โดยการคลิกขวา แล้วเลือกไปที่ Convert to Smart Object ครับ เราจะตั้งชื่อ Layer นี้ว่า Split แล้วกันครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราดับเบิลคลิกที่ Layer Split ครับ จะมีแถบเมนู Layer Style ขึ้นมานะครับ ในแถบ Blending Option ตรงนี้นะครับ ให้เราเอา Channel ของสี Blue กับ Green ออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็โอเค หลังจากนั้นนะครับ ให้เราไปที่แถบเมนู Filter และเลือกไปที่ Liquify อันนี้ หรือว่าจะกดปุ่ม Shift Ctrl X ก็ได้เนาะ จะมีแถบเมนู Liquify ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วให้เราเปิดแถบ View Option ตรงนี้ครับ แล้วเลือกติ๊ก Show Backdrop ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะใช้เครื่องมือ Freeze Mask Tool ตัวนี้หรือจะกดปุ่ม F ก็ได้นะครับ แล้วก็เราสามารถปรับขนาดบัตรตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าจะกดปุ่มวงเล็บซ้ายขวาก็ได้เหมือนเวลาที่เราใช้บัตรนะครับ เสร็จแล้วอย่าลืมติ๊กตรงนี้ครับ Pin Edge นะครับ เพื่อให้เวลาที่เราดึงภาพซ้อนเนี่ย มันจะยึดภาพเดิมไว้ด้วยนะครับ ภาพเดิมจะไม่ถูกบิดไปด้วยนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะบิดภาพตัวนี้เพื่อให้เกิดการซ้อนของสีนะครับ เสร็จแล้วนะครับใช้เครื่องมือ Freeze Mask Tool อันนี้นะครับ มาร์กส่วนของใบหน้าไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตอนเราซ้อนภาพเนี่ย เราจะดึงแค่เฉพาะส่วนรอบนอกนะ ใบหน้าเนี่ยเราจะยึดไว้ เพราะฉะนั้นเราต้องมาร์กนี้ไว้ก่อนเนาะอ่ะเสร็จแล้วผมจะมาใช้เครื่องมือ forward warp tool อันนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ปรับขนาดหัวบัตรได้เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราค่อยๆดึงคลิกค้างแล้วดึงมันออกมาเบาๆครับแบบนี้อ่ะใครจะดึงมากดึงน้อยก็ค่อยๆนะครับ แล้วก็อาจจะดึงตรงนี้ได้ก็ได้ เราอยากดึงตรงไหนเราก็ดึงเขาให้ภาพมาสีซ้อนออกมานะครับ แบบนี้นะครับใครจะดึงมากดึงน้อยก็ลองดูนะครับ นอกจากเครื่องมือ forward warp tool แล้วเนี่ย ตัวอื่นก็สามารถใช้ได้นะครับ ลองลองเล่นดู อย่าง Twinkle Clockwise Tool ตัวนี้ก็เป็นเหมือนการดึงเป็นเกลียวนะครับ Pucker Tool ก็เป็นการยุบนะครับ ส่วน Bloat Tool จะเป็นการดึงขยายออกแบบลูกโป่งอย่างนั้นนะครับอ่ะก็ลองลองใช้ดูนะ เสร็จแล้วแล้วก็โอเคครับ ซึ่งไม่ต้องกังวลนะครับ เราสามารถกลับไปแก้ไขค่าพวกนี้ได้นะครับ โดยการดับเบิลคลิกที่ตรง Layer Liquify ตรงนี้นะครับเราก็จะกลับมาแก้ไขตรงนี้ได้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับอ่ะเห็นไหมครับว่าหลังจากเราดึงเสร็จแล้วโปรแกรมก็จะคำนวณสีของ Channel ให้เราได้ประมาณนี้เห็นไหมครับ ก็จะได้ภาพออกแนวๆแบบ retro retro ย้อนยุคหน่อยนะซึ่งตรงนี้เราก็สามารถปรับ blending option ช่วยได้นะครับ ถ้าใครอยากจะแบบว่าอยากได้โทนสีแปลกๆ ก็ลองเล่นดูนะครับ มีหลายอันที่สวยๆ overlay ก็สวยดีนะครับ แล้วก็เราสามารถดับเบิลคลิกที่ layer split ครับ แล้วก็ลองเปลี่ยน channel ของสีดูอ่ะเห็นไหมครับเราก็จะได้สีอื่นที่มันแปลกตาไปด้วยนะครับ ก็ลองดูว่าใครอยากได้โทนสีประมาณไหนนะครับ ก็ลองเล่นดูโอเค เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปผมจะทำการเพิ่มรายละเอียด texture ของรูปโดยการเพิ่ม noise เข้าไปนะภาพมันจะได้ดูมีเข้ากับความเป็น retro โดยให้เราเลือกที่ layer split นะครับ แล้วไปที่ filter แล้วเลือก noise ครับ แล้วเลือก add noise เราลองปรับค่า amount ดูครับว่าเราอยากได้ noise มากหรือว่าน้อยแค่ไหนนะครับ เสร็จแล้วก็ติ๊กเลือกตัวนี้ครับ monochrome นะเพราะว่าผมอยากได้ noise ที่เป็นสีออกโทนขาวดำนะครับ ไม่ได้อยากได้สีของ noise อยากได้แค่ texture มันนะครับ ก็ลองปรับดูครับว่าอยากได้มากน้อยแค่ไหนครับเสร็จแล้วก็ลอง preview ดู เสร็จแล้วก็โอเคครับเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปดูใกล้ๆจะได้เห็น noise ชัดๆนะครับนี่ครับมันก็จะได้ texture ที่เป็น noise นะครับ อันนี้ภาพมันละเอียดเยอะ มันก็เลยมอง noise ยากนิดนึง ซึ่งอ่ะเราก็สามารถดับเบิลคลิกที่ layer add noise ตรงนี้นะครับ เพื่อกลับไปแก้เพิ่มหรือว่าลดลด noise ได้นะครับนี่นะครับอ่ะอันนี้ก็ถือว่าได้แล้วนะครับสำหรับภาพแนว split color นะครับ ทีนี้ผมจะเพิ่มเทคนิคอีกตัวหนึ่งที่เป็นการทำ glitch ภาพนะครับ หรือว่าการทำภาพเหลื่อม โดยวิธีนะครับ ผมจะทำการทำ snapshot ของภาพขึ้นมาก่อนนะครับ โดยการกดปุ่ม Ctrl Shift Alternate แล้วก็ตัว E นะครับ โปรแกรมก็จะรวม layer แล้วก็สร้างเป็น snapshot ขึ้นมาให้อีกหนึ่ง layer นะครับ ผมจะตั้งชื่อ layer นี้ว่า glitch แล้วกันครับ วิธีการทำ glitch นะครับ ก็ไม่ยากครับใช้เครื่องมือ Rectangle Mask Tool นะครับ สร้าง selection สี่เหลี่ยมขึ้นมาครับ เสร็จแล้วก็ใช้เครื่องมือ move tool ครับ ค่อยๆดึงภาพออกไปนะครับ แล้วก็กด shift ด้วยนะครับ จะได้เลื่อนออกไปตรงๆ หรือว่าเราจะกดปุ่ม shift แล้วก็ใช้ลูกศรซ้ายขวาขยับเอาก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้วิธีเดิมครับ แต่ว่าเราอาจจะปรับขนาดสี่เหลี่ยมที่เราทำ selection นะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ภาพเหลื่อมที่มันมีขนาดที่มันลดหลั่นกันไปนะครับ จะได้ดูสวยงามอาจจะทำหลายๆที่ตรงนี้ก็ได้ครับ อันนี้ใหญ่หน่อย แล้วกลับไปใช้เครื่องมือ move tool หรือจะกดปุ่มตัว V ก็ได้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม shift แล้วก็ค่อยๆขยับมันครับ เสร็จแล้วเราก็กดปุ่ม Ctrl D เพื่อเอา selection ออกนะครับ แล้วก็กลับไปใช้เครื่องมือ Rectangle Selection Tool ใหม่ อันนี้อาจจะให้มันเล็กหน่อยก็ได้ครับ เป็นเส้นอย่างนี้ แล้วก็กลับไปใช้เครื่องมือ Move Tool กดปุ่มตัว V ก็ได้ครับ กดปุ่ม Shift แล้วก็ลูกศรซ้ายอย่างเงี้ยครับค่อยขยับไปทางซ้ายบ้างขวาบ้างนะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะเพิ่มในตัวหนังสือเข้าไป เราก็สามารถใช้เทคนิคเดียวกันนำมาปรับใช้ด้วยกันได้นะครับไปที่เครื่องมือ Text Tool นะครับ เสร็จแล้วก็ลองพิมพ์ข้อความเข้าไปครับ สมมติผมพิมพ์ว่า glitch แล้วกันครับ นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Ctrl T เรียกเครื่องมือ Transform แล้วก็ปรับขนาดมันครับ แต่อย่างตัวหนังสือเราก็ต้องแปลง layer ของ text ให้เป็น Object ก่อนนะครับ ก็ให้เราคลิกขวาที่ layer ตัว layer text นะครับ แล้วก็เลือกที่ Rasterize Type นะครับ เพื่อแปลงตัวหนังสือให้เป็น Object ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้วิธีเดิมครับ ใช้เครื่องมือ Selection Tool นะครับ วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมา แล้วก็กลับมาใช้เครื่องมือ Move Tool แล้วก็กด Shift ค่อยๆขยับ อย่าขยับเยอะนะครับ เดี๋ยวจะกลายเป็นตัวหนังสืออ่านไม่รู้เรื่องไปเนาะ ก็ทำนี้ไปเรื่อยๆครับ ส่วนถ้าเราอยากจะซ้อนสีเหมือนอตัวรูปนะครับ อยากทำ split color วิธีการนะครับ ก็ให้เรา copy layer ตัวหนังสือขึ้นมาอีก layer หนึ่งนะครับกดปุ่ม Ctrl J เสร็จแล้วก็ดับเบิลคลิกที่ layer ที่เรา copy ขึ้นมาครับ แล้วก็ติ๊กเอา channel ของสีออกนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เราขยับตำแหน่งมันครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็อาจจะเปลี่ยน blend mode เป็น overlay ก็ได้อย่างนี้นะ มันจะได้จางๆนิดนึงนะครับ ดูไม่แข็งเกินเนาะถ้าอยากได้อีก channel หนึ่งที่เป็นสีฟ้าใช่ไหมครับ เราก็เลือกที่ layer ตัวหนังสือสีขาวตัวแรกนะครับ นี่ เสร็จแล้วก็กดปุ่ม Ctrl J Copy layer ขึ้นมาอีกหนึ่ง layer ครับ แบบนี้ก็เหมือนเดิมครับ เราก็ดับเบิลคลิก แล้วก็อ่านี่ก็เปลี่ยนเป็น layer อีก layer หนึ่งนะครับ อ่า เป็น channel สี blue นะครับ ก็โอเค ก็เหมือนเดิมครับ ขยับตำแหน่งมัน แล้วก็ลองหาดูว่า channel channel สีของสีเขียวเนี่ยมันอยู่อันไหนเนาะ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจ ก็ลองติ๊กหาดูครับ มันจะผสมสีตาม channel สีแหละครับ ก็ลองติ๊กดู อ่ะ อันนี้เป็นผสมระหว่าง green กับ blue นะ ก็จะได้เป็นสีฟ้าอย่างนี้ เสร็จแล้วก็เปลี่ยน blending option เป็น overlay ครับอ่ะแบบนี้เห็นไหมครับ ก็จะได้ตัวหนังสือที่เข้ากับสไตล์รูปเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้สำหรับเทคนิคการทำ split color แล้วก็ glitch นะครับ หรือว่าภาพเหลื่อมกับการซ้อนของ Channel สี่เนาะ ก็ไม่ยากนะ ก็ลองเอาไปปรับใช้ไปทำเล่นดูนะครับสำหรับวันนี้ก็คงประมาณนี้ครับสำหรับใครที่มีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติม หรือว่าคำแนะนำติชม หรือว่าอยากจะเรียนรู้เทคนิคอะไรเนี่ย ก็ลองพิมพ์เข้ามาพูดคุยกันได้เนาะทั้งทางคอมเมนต์หรือว่า Facebook Page ก็ได้นะครับ ลองทักกันมาคุยกันสำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยครับ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ